แสดงว่าห้างเทิงของเปามันห่างมันลงมาเฮ็ดห้างห้างนี้ของน้าแดง
อืมใบอันนี้บ่มีเลย
ครับพี่น้อง หาปลาไหมครับผม
โอ้ดิ ห้างบักไงตัวนั้น
พ่อต้นมะขามครับ
โอ้บักไงเลย
เห็นไปกบ
นั่นดินั่นซื้อหัวพอดี
ซื้อหัวนี่ก็
พูนครับพี่น้องอยู่ข้างเทิงครับผม
น้องสอดไปได้บ้างคุณ
ห้างบักไงเลยหัวหน้ามือครับแขน
ใช่ละ
นี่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 เป้านี่
พูนครับพี่น้องอยู่ข้างเทิงครับผม อยู่กลางต้นมะขามเลยครับ เดี๋ยวมาปลาไม้ครับพี่น้อง หลังจากป่าหาปลาอยู่ข้าวหัน คุณคุณ มันนี้หาเลาะข้างบ้านครับเลาะตีนบ้านเขา ครับเดี๋ยวผมมาลงไม้เบิ้งครับพี่น้องครับ
ใช่ เออนั่นเด่นนั่นเด่นนั่นเด่นเนี่ยไปเห็นอยู่นั่น ย่างกายหนมิมเนาะ พากันจอบฮือๆเลย น้ำหวานฟอ
ครับพี่น้อง น้ำหวานใหญ่อยู่ครับ
ไปเบิ่งไปเบิ่งของมัน
เต็มเลยครับ นะครับไปเบิ้งหลานเอามิมครับผมอยู่ไก่กันเลยครับ ก็ที่ผมเอาครับ ข้างไงเปล่า
เป็นหยัง
โอ้ต้นอยู่ข้าตัวนั้นเอาถือถือ เอ้ยปีนเอาเลย อังไงอยู่
ขนาดน้าแดงยังบ่กล้าเฮ็ดเลย
เอาถูกบ่ เอาจุดถูกให้ร้านมาเลย
อุ้ย ไปลวกมือ
เราไปให้ถูก เดี๋ยวเป่าดับเด้อ เออตัดทิ้งลงมาเลย
ไปทำอะไร
เออ
ครับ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 
เออ
โอ้หัวหน้า
ยอดเลย ครับพี่น้อง น้ำหวานเต็มเลยครับผมได้ด่างแจ
เออ
หาสัตว์
จนเมื่อย
<laughs> เออ
เห็นแล้วเขาเออเที่ยง
เสียกันยังยางผ่านหรอกเว้ย
เสียนยังอย่างผ่าน อ่าละเสียนยังแนมไม่เห็น
ตัดไปเลย
ฮะ เออ ไป ครับผมหาต่อครับ
โอ้โห ทำอยู่บ่
เลี้ยวขวามือ
เป็นไงเนาะ
ครับพี่น้องเจออีกแล้วครับผม โมโหว่าห้างหน่อยห้างใหญ่ครับพูนอยู่ด้วยไปครับพี่น้อง
เออ โอ้น้ำเลย
ค่อยๆขึ้นไปน้ำ ได้ละพูนครับพูนพูนพูน ไปเลย ค่อยๆลงมาเด้อน้ำ ไอ้มิม
เว้ย
เออด่างแก่ เออน้ำหวานดีอยู่ ครับผม ใส่ได้ครับน้ำหวาน
เออ เมื่อย
พี่จะมิมหน่อยเนาะ
ลุงกับผม
บ่หน้ายางมาคือบ่เห็นว่ะ
โอ้โหน่ะแดงรับตายางว่ะ
โอ้ หลานพ่ออีกแล้วครับพี่น้อง อู้ห้างบอกใหญ่เลยว่ะ
งามเลย
นี่นี่แม่
แดงรับตายางว่ะ
หน้ายางมาช่องนี่แหละนี่
มีอยู่มีอยู่
อู้หัวหน้าใหญ่อยู่
ตัวค่ะ ตัว
ครับพี่น้องต้นคอย
คนหลายเรือ
นี่เปาบ่เคยใส่เนาะ
ตำๆเลย ครับ หน้ากระยางผ่านมานี่ละ
น่ะแดงรับตายาง
โอ้ นี่รับตายางเราขึ้นอ่ะ อ่ะทีเอา อู้น้ำหวาน
ขึ้น
สุดยอดเลยวะ สุดยอดเลยครับพี่น้องน้ำหวาน อืม หน้ากระยางมาช่องนี่เลยมันคือว่าเห็นวะ
รับตายางโอ้โหของปอใหญ่กว่าของน้าแดงอยู่เถอะ
นี่แม่ <laughs> เบิ่งครับ <laughs> ต่างกันเลยวะ เออกันนั่นละ ไอ้เป้าบ้านนอกเอาเดี๋ยว โอ้แต่ได้คือหัวน้ำหวาน
อู้หัวหน้า
น้ำหวานงามครับแต่ด่างแก่ เอา ไป อืม จะมีหน่อยดิ
อยู่กับเขา
เอา ไปไป ตาเจอแล้วนี่ บ่ฮู้ว่าบ่บ่ว่าจับไม้บ่บูนี่เป็นปุ่มอยู่นี่ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งก่อน เออคือเป็นก่อนจังซี่ เอาเป็นด่างเหรอ
ระวังเขี้ยนะ
ดึงมาแตกเลย
เขี้ยมันเป็นเขี้ย
อะไร เออ
เขี้ยมันพาหัวหน้าไหม มุนเลย มุนแล้วนะ มุนแล้วเธอ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อยู่
ตัดออกตัดออก
ปีนมาได้แล้วมันเอาอย่าง
อืม
กู้น้ำมัน
ใช่อยู่
ใส่ได้อยู่ ครับพี่น้อง อืม
อืมดอกหวานเต็ม
น้ำหวานเต็มเลยครับ เกือบมุน เอายากครับผมมันบ่มีบอลปีนเอา เขี้ยมันติดเขี้ย
อืมจะได้เคลียร์
ไป อ๋อมีน้ำหวานบ่ ครับผมพี่น้องเจออีกแล้วครับผม เอในกอไผ่ครับพี่น้อง เพื่อนนะฟังได้ละ อืมวุ่นครับ ดำๆเลยครับ หกหกครับกอไผ่นี่ บ่ฮู้ว่าจะเอาทางไหนเลยครับ ยังเมืองทางนี้ก่อน นี่คือเอาทางนี้ดีกว่าเฮ้ย วุ่นครับพี่น้องครับ ข้างใน ครับพี่น้อง น้ำหวานสุดยอดเลยครับผม นางก็งามขาวพร้อม เต็มครับน้ำหวาน ได้หมูเด็กหน่อยเอาอยู่ใส่
นี่เด้ว่าอยู่ต้นนี้พุ่มเอาง่ายๆ
จับดีๆเด้อตกเลย เออนะว่าสุดยอดเลย <laughs> อ๋อหมุน แตกว่านั่น
แจกแล้วนี่
เออ มาตัดก่อนดิ <laughs> ตัดเอง ใส่เบิ้งเบิ้ง น้ำหวาน เออสุดยอดเลยครับ ใหญ่พร้อม
เดี๋ยวแป๊บบ่
<laughs> นี่แผลพร้อม
ล้างหน่อย
<laughs> หานักรบต้องมีบาดแผล
ใส่ อยู่ทางใต้พุ่น
เออเกือบเต็มตาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาใส่ไปเลยเป็นแบบ
ตัดข้อหน่อยเนี่ยนะมันยาว ไป หาต่อ
สองห้างนี่ตัวเดียว ตัวเดียว
ปุ๊บปุ๊บ นี่นี่นี่
เอามิมจ้า อืม
ได้บ่ได้บ่ เป็นแน่นอนเลย ได้ห้างมัน โอ้ จะห้าง
ใส่ห้างฝุ่นของไผของเปาบ่
แม่น
ของสูง
จะห้าง
สองค่ะ
สอง
จ้า
โอ้ แน่นอนเลย บอกว่ามันกำลังหาทางเราอยู่
จุดไฟจุดไฟ จุดไฟให้ครับ จุดไฟให้
บ่เลี้ยว
เอายาเข้าเดียว
พุ่นเดี๋ยวฟังพุ่นอีก นั่นเด้ ฟังทั้งพุ่นอีกข้างหนึ่งแม่นบ่
เออพุ่นปอทาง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 เคยอยู่ห้างนึงเห็นเลยนั่น
มันสามห้างพุ่นเด้นั่น ห้างน้อยห้างหนึ่งพูนฟังพุ่นเปาเห็นบ่
โอ้ย เจ้าอ่ะ
อะล่ะไปเอาห้างน้อยก่อนก็ได้ตัว
ทางเครื่อง ทางเครื่องก็มีเห็นป่ะ
โอ้สามห้าง
สามห้างเลย
สามห้างเลยทางเครื่องมัน
สามห้าง
หักเด้อ
อะล่ะไปเอาห้างพุ่นก่อนก็ได้ค่อยมาเอาห้างใหญ่
อ๋อมาอยู่ใบมันหล่นค่อยเห็นได้เนาะ ใบบ่หล่นนี่บ่เห็นเลย
บ่หูกัน ห้องน้ำแดงมีบ่
ห้องหน้าขาววะ
ได้จะข้างละ
บ่เหลียง
ได้จะข้างละ
ก็หลายรังอยู่ค่ะแต่มันมีแต่รังน้อยน้อยมันรังบ่ค่อยใหญ่ปานใด
ห้องน้ำบ่มีเหรอ
นั่นบ่มี
น้ำ
มึงเอามาออกมาสั่งข้างนอกจะสั่งใส่หัวไอ้แดง
เหี่ยว เฮ้ยเจ้าของบ่เอากับหลานก่อนน่ะแล้วค่อยยื่นลงมานั่นมันสิเอารังน้อยบ่นั่น
เนี่ย เนี่ย เนี่ยโอ้บ่ได้
หย่อนหย่อนลายยาวลงมาไหมเปา
จับแม่นๆดิ จับกาดมันแม่
เออ
จับเด้อ
เออ
อึบ <laughs>
ลงไปไป
ฮะ
ได้ไป
แสดงว่ารังเทิงของเปามันห่างอะมันลงมาเฮ็ดรังรังนี้ของน้าแดง
อ๋อไม่รู้ผมเลยทำเลย
มันก็มีอยู่
อืม
โอ้คุณแจ้ว่าเป่า
รังน้อยนะ
เอาได้ปะ ล่ะ เออ เอา <laughs>
ตัวสั่นบ่เอาเอาตัวยาวมา
เออ สวยครับห้างนี้ ขาวงามพร้อม เดี๋ยวพากลับบ้าน ปะ กลับบ้านเฮาคำเหรอ ชมผลงานครับพี่น้อง เอออันนี้ของนายพรานเป๋าครับผม อืม ได้หลายอยู่ครับนี่ ได้จะห้างเป่า
บ่หู มาต่ำกว่าสิบ
บ่ต่ำกว่าสิบบ่ได้นับเนาะแล้วมีแต่ห้างน้อยๆนี่ครับของนายพรานเป๋าครับ ของเฮาเลยมา
เป็นไง
อืมนี่ครับของผมครับพี่น้องครับของเขาจะหั่งไว้
ของเราก็ได้ประมาณแปดห้างนี่แหละ
เจ็ดแปดหั่งนี่ละ
ของเปาก็ได้หลาย
ไอ้หั่งงามๆ
อือซื้อ
นี่นี่นี่เขาบ่เน้นคุณภาพครับเน้นปริมาณ
โอ้ปลาเอาเลยตัวนั้น
อืมซื้อข้าว
ไปคาดจนแดงนี่
นะ
นั่นใบตองพอดีเลยเปล่า
เฮ้ย
จะพากลับบ้านแล้ว
รอเบิ่งว่า
สำหรับคลิปนี้โจไว้ซ้ำนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องจักรพันธ์ในเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ
อืมกินใบอันนี้บ่มี
เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ